กินแตงโมป้องกันโรคหัวใจและโรคมะเร็งพืชมีปัญหาปรึกษาเทียนชัยเกษตร สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรที่ปลูกแตงโมทุกประเทศทุกท่าน และสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรที่ปลูกพริกมือใหม่ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมก็จะมาทำคลิปให้กับพี่น้องเกษตรกรมือใหม่นะครับ ที่ สอบถามเข้ามานะครับ ว่าอยากให้ทำคลิปเกี่ยวกับพริกบ้างนะครับผม เจ๊ฝนนะครับคลิปนี้นะครับก็จะเริ่มเกริ่นนะครับหัวข้อต่างๆที่ปัญหาของพริกนะครับมีอะไรบ้าง นะครับ โรคของพริกมีอะไรบ้างก็อยากให้พี่น้องเกษตรกรฟังให้จบเพื่อเป็นแนวทางความรู้เพิ่มเติมให้กับตัวเราเอง ไม่มีใครเก่งสุดครับร้านยาเก่งสุดครับผม นะครับ <laughs> ผมเจอมาเยอะนะครับพ่อแม่ผมเป็นลูกเกษตรกรครับ นะครับอย่าคิดว่าตัวเองเก่งนะครับให้มองว่า เหนือฟ้ายังมีฟ้าไก่ชนก็ต้องมีไก่เชิงครับผม อ่ะ พริกนะครับสายพันธุ์ที่นำมาปลูกนั้นผมอยากให้พี่น้องเกษตรกรเลือกสายพันธุ์ที่มัน ที่ดีที่มันดังนะครับที่มันปัง เหตุผลนะครับก็คือ ไวรัส เกิดมาจาก1สายพันธุกรรมด้วยนะครับผม สินค้านะครับในการเลือกซื้อนะครับเราอย่าไปซื้อเลย ที่มันปล่อยมามั่วๆนะครับที่แบบเอ้ยใช้ปลูกนั่นนี่ได้ดี นะครับมันต้องเป็นของแบรนด์หน่อยครับพ่อแม่ของแบรนด์นั่นก็คือของที่ มันเป็นของแบรนด์อะนะครับ พูดง่ายๆก็คือของมันดีนะครับของแบรนด์นะครับ อย่างที่ผมเคยบอกนะครับ10บริษัทยักษ์ใหญ่นะครับที่เกี่ยวเมล็ดพันธุ์ มี10บริษัททั่วโลก ที่เก่งนะครับ เพราะฉะนั้น นี่นะครับบอกว่าพันธุกรรมเลือกมาให้ดีครับซุปเปอร์ฮอตครับ ดีที่สุดถ้าสายพันธุ์ที่เปิดมาใหม่ๆควรพึงระวังนะครับพ่อแม่อันนี้ก็เป็นแนวความรู้นะครับ อันนี้ผมแปลงของเจ๊ฝนครับ ก็คือแปลงนี้แปลงแรกนะครับ ปลูกประมาณเกือบ2ไร่นะครับ พัน อะไรอ่ะ พันคังคกมั้งครับ <laughs> ผมไม่เคยได้ยิน นะครับ แต่ในหน้าที่ของผมก็คือการเป็นหมอนะครับในการแนะนำในการใช้ผลิตภัณฑ์ นะครับ ก็พี่ฝนก็ได้เข้ามาพูดคุยกับที่ร้านนะครับว่ามันเป็นแบบ ยอดมันเหลืองๆอ่ะมันแบบหยิกๆอ่ะเขาเรียกว่าไวรัส ที่เกิดจากแมลงปากดูดไม่มียากระใดกำจัดไวรัสได้นอกจาก ทำตามโปรแกรมและแก้ปัญหาตรงนั้นได้แก้ปัญหาเฉพาะหน้าคือเมื่อเราปลูกไปแล้วนะครับ การเกษตรไม่มีอะไรเต็มร้อยนะถ้าเราเดินผิดเนี่ยมันก็จะผิดไปทั้งแปลง อันนี้เก็บจนคุ้มแล้วครับของเจ๊ฝนเพราะว่าการดูแลใส่ใจของเทียนชัยเนี่ยจะเน้นเรื่องการใช้ผลิตภัณฑ์ที่มันเป็นของแบรนด์และของดี และทำความเข้าใจให้กับพี่น้องเกษตรกรผู้บริโภค ในการนำใช้ตัวยา นะครับใช้ไม่เป็นเนี่ยคนบริโภคก็เขาก็ไม่กล้านะครับสายอินทรีย์เยอะนะผมก็เป็นสายอินทรีย์คนหนึ่งมาก่อน จมปักอยู่งั้นแหละ ผมก็เลยแบบ มาได้มาเรียนรู้ตรงนี้นะครับอยากเอามาแชร์เป็นความรู้ครับ พริกเกิดจากไวรัสเกิดจากแมลงปากดูด การเลือกสายพันธุกรรมดีที่สุดผมแนะนำเป็นซุปเปอร์ฮอต นะครับผมก็ขายอยู่สนใจสินค้า add ไปได้ที่เพจครับ มาครับโรคของไวรัสเนี่ยโปโด18 บาทครับผม1ซองสามารถยับยั้งเชื้อไวรัสนี้ได้เลย มันเกิดจากแมลงปากดูดครับมันจะเป็นเพลี้ยไฟ แมลงหวี่ขาวเพลี้ยดำเพลี้ยแก่เพลี้ยอ่อน โปโดครับ ซองเดียว ฉีดยังไงหรอฉีดตอนเย็นครับผมบวกกับ SK Petroleum Oil เข้าไปครับผมพ่อแม่ถ้ามันเกิดแล้วนะอันนี้ผมมาแนะนำเรื่องโรคก่อน นะครับเดี๋ยวขั้นตอนปลีกย่อยต่างๆเราจะไล่จับมือปลูกเลยครับผม นะครับ <laughs> อันนี้เจ๊ฝนก็เก็บจนคุ้มนะครับเก็บจนแบบ ก็คือเขามั่นใจได้แล้วว่าจะปรึกษาใครดีจะเป็นมีใครข้างกายเขานะครับ ร้านไหนที่จะอยู่ข้างเขาได้นะครับเจ๊ฝนเขาจะไม่เน้นเรื่องสามัญครับ เมื่อก่อนผมก็คิดว่าเก่งมากนะครับแต่สำหรับผมแล้วตอนนี้มันไม่ใช่ นะครับ สามัญมีไว้เพื่อเทียบเคียงครับแล้วก็แยกแยะให้ออกนั่นเอง นะครับ เดี๋ยวรู้ไปผมไปเรื่อยครับเดี๋ยวจะรู้ความจริงนะครับ ไวรัสถ้ามันจะมี แฝงมากับเมล็ดพันธุ์นะครับพ่อแม่สังเกตเลยเราเพาะขึ้นมาเนี่ยเราลงหลุมปลูก อยู่ในถาด 14-15 วันเนี่ยนะครับ ถ้าเราโรยด้วยสตาร์เกิลจีนะครับบนถาดมันจะคุมแมลงได้เป็นเดือนนะครับพ่อแม่ มันจะไม่มีอะไรมากวนเลยแหละแต่ถ้ามีแซมมา1ต้น2ต้น3ต้นในถาดดึงออกครับ นั่นแหละคือไวรัสที่แฝงมากับเมล็ดพันธุ์ นะครับ เราดึงออกแต่ถ้าเราไปปลูกแล้วเนี่ยเราไปเจออีกเป็นแบบเนี้ย1ต้น2ต้น อยู่สลับกันไปดึงออกครับ อย่าไปเสียดาย เราฉีดคุมแมลงด้วยโปโดครับ1ซอง ต่อน้ำ20 ลิตรนะครับ บวกกับ SK Petroleum Oil นะครับ SK Petroleum Oil เนี่ยเป็นยาฆ่าไข่คุมไข่สำหรับพี่น้องอธิบายแบบเข้าใจง่ายๆนะครับและเป็นจับใบในตัว ไม่ต้องไปซื้อสารจับใบเพิ่มครับ ผมจะเน้นย้ำเรื่องการลดต้นทุนให้ได้เลย และผลผลิตที่ดี นะครับ เราสามารถนำไปบริโภคได้เนี่ยโดยที่ไม่เป็นพิษต่อเรา กับผู้บริโภค นะครับ ถ้าเราเข้าใจเรื่องตัวยานะครับใครเก่งสามัญมาผมก็ไม่เป็นไรครับ รู้อยู่กับใจเนาะของแบรนด์อะว่า มันเป็นยังไงนะครับ สายพันธุ์ดีมีใช่ไปกว่าครึ่งครับ นะคุณพ่อแม่ แล้วเราอะก็อย่าไปถามกันเลย ถามกันเขาก็ไม่บอก บอกได้ก็น้อยคนที่จะบอกนะครับ เขาจะปลูกมาเหมือนที่เจ๊ฝนเล่าให้ฟังนะครับว่าปลูกมานานแล้วไม่ต้องมาสอนฉันไม่ต้องอะไรเงี้ยก็โอเคครับ ก็เลยบอกว่าเรา ไม่ได้เก่งมันจะเกิดเพราะฉะนั้นเราจะล้มเซียน <laughs> ไม่ใช่ครับเราเอาเซียนเขามาเป็นแบบอย่างในแนวทางในการที่เขาปลูกชักล่องยังไงนะครับ ชักล่องยังไงวางสายน้ำหยดยังไง นะครับ ป้องกันเพี้ยไฟยังไงไม่มันเจอฟิโฟนิลหรือซานเชตปล่อยไปทางน้ำหยด ดินแน่นลงใช้วูดูระเบิดรากระเบิดดิน นะครับ1 เดือน ในการฉีดกำจัดกำจัดแมลงไม่ต้องฉีดจำเป็นทุก 4-5 วันถ้าทำตามแนวทางที่ผมบอก นะครับ ก็คือ การคุมตั้งแต่แรกเลย บนถาดนะครับอย่างที่ผมบอกเนาะแต่อันนี้มันเกิดปัญหาแล้ว เราจะแก้ยังไง แต่ถ้ามันเป็นแบบเนี้ย หรืออันนี้ไม่เกี่ยวนะอันนี้มัน หายใจไม่ออก มันโดนน้ำท่วมครับเดี๋ยวค่อยมาคุยกันเรื่องนี้นะครับ ถ้ามันเป็นแบบใบแบบเหลืองๆด่างเยอะเต็มแปลงแล้วนะครับแต่ถ้าเราไม่กันไว้ครับมันก็จะ ไม่มีห้องอาหารที่จะ ทำอาหารให้ลูกกินหรอกครับ มันก็จะติดไปหมดเลยนะครับ ใบด่างสังเกตดูของเจ๊ฝนเนี่ยเก็บจนเยาแล้วครับเก็บจนแบบ อู้ได้หลายตันแล้วครับ คือถ้าถามว่ามันดกพอใจสำหรับผมไหมยังครับเพราะว่าสายพันธุ์หนึ่งตรงนี้ด้วย มันจะตอบสนองในการใช้ผลิตภัณฑ์ที่เติมเต็มเข้าไปนะครับ <laughs> นี่แหละครับ เอาเป็นในความรู้เนาะ ต้นไหนที่มันสมบูรณ์ที่เมล็ดพันธุ์มันมาดีนะครับมันก็จะต้านทานต่อโรคเยอะแล้วก็ตอบสนองในการฉีดอาหารทางใบฮอร์โมนที่คุณพ่อแม่เรียกครับ ใช่ไหมครับ ไม่มียาใดนะครับที่ว่าฉีดแล้วงามเวอร์งามวังไม่มีหรอกนะครับ เหม็นแบบ ก็ผมลงแปลงทุกวันครับผมเลยกล้าพูดเนาะไปเจออะไรที่มันแปลกๆเยอะนะตามสวน อันนี้ครับพริกอ่ะที่มันมีขาวๆอยู่คือแคลเซียมโบรอนนะครับพ่อแม่ แคลเซียมโบรอนในพริกในพืชในผักต้องใช้นะครับ ก็มีลูกค้ามาเล่าให้ฟังเหมือนกันครับว่า ไปบาง ซื้อบางที่อ่ะเขาบอกว่าไม่มีหรอกแคลเซียมโบรอนในพืช มาผมครับก็จะรู้ว่ามีหรือไม่มีเนาะ พ่อแม่เนาะ พี่ฝนเจ๊ฝนครับเดี๋ยวผมพาไปเจอตอนนี้เจ๊เขาจะลงเพิ่มใหม่อีกนะครับเจ๊ฝนเนี่ย ก็จะ ลงเพิ่มอีก กี่ไร่อ่ะ ก็เพิ่มเยอะอยู่นะครับเพราะว่ามั่นใจแล้ว <laughs> มีที่ปรึกษาดีนะครับแล้วก็สามารถวัดผลได้จับต้องได้ครับผม เนี่ยครับก็คือการดูแลใส่ใจนี่อันนี้คือกิ่งต้นที่แบบตัดติ่ง กิ่งออกนะกิ่งก็คือเป็นไวรัสอ่ะ ผมให้แต่งออกถ้าจะเอาต่อนะถ้าจะเดินต่อแล้วอ่ะ เราลงทุนแล้วเราจะเดินต่อไหมถ้าเดินต่อก็ทำตามที่ แนวทางที่ผมแนะนำไป นะครับผมไม่ได้เก่งนะครับ ผมศึกษาทุกๆแปลงมา หลายแปลงคือมันหลายแปลงอ่ะ ใช่ไหมครับคนไหนสำเร็จก็มาแชร์หน้าที่ของหมอเนาะ เนี่ยครับ มันก็จะได้พริกที่ว่าสวยเต่งแดงแป๊ด น้ำหนักได้อะไรอย่างเงี้ยถ้าเป็นโรคต่างๆเนี่ยผมก็ไม่เคยกลัวเลยก็มันอยู่ในวงโคจรเดียวกันนะครับ สามัญเทียบเคียงยานะครับ สามัญที่ดีต้องของแบรนด์นะจ๊ะ <laughs> ไม่พูดเหน็บแล้วนะครับเนี่ยครับไวรัสเกิดจากแมลงปากดูกสายพันธุ์เลยครับ เดี๋ยวผมจะพาไป ดูแปลงของเจ๊ดาวเรือง ที่ดอนแขวนนะครับเจ๊ดาวเรืองเซียนดาวเรืองสำหรับผมแล้ว <laughs> ทำไมผมต้องเรียกว่าเจ๊ดาวเรืองก็แกปลูกดาวเรืองเก่งอ่ะใช่ไหมครับแต่แกปลูกพริกนะครับ ครั้งแรกที่มาเจอกันก็จะ ปัญหาให้ถ่ายรูปมาให้ดูหน่อยเจ๊เป็นยังไง ก็เจอแบบนี้รูปแบบเดียวกันครับหนึ่งต้นเหลืองตายจากการลองก้นหลุมด้วยขี้ไก่ ขี้ไก่เป็นก้อนๆครับคุณพ่อแม่ มันเค็มนะครับลองกินน้ำปลาเปล่าให้ผมดูหน่อยนะครับมันจะเค็มไหม <laughs> ไปเชื่อราดีครับการปรุงดินดีที่สุดเลยนะคุณพ่อแม่เนาะฟังเป็นแนวทางสำหรับคนที่คิดว่าเฮ้ยมันปลูกไม่ได้ไม่ใช่ครับคุณพ่อแม่อย่าคิดว่าทำไม่ได้นะครับ ผมจะนำเรื่องราวดีๆต่างๆที่ผมเจอมาในแปลงแล้วก็เจอสัมผัสอยู่ทุกวันนะครับผมไม่มานั่งเทียนพูดนะครับผมก็อะไรนะ นั่งทิพย์เหรอที่เขาพูดกันน่ะนั่งเทียนน่ะ นะครับ เซียนจริงก็มีนะครับเซียนจริงเนี่ยโอ้โหผมยอมรับเลยคือการแนะนำนิดเดียวเขารู้เลยว่า ถูกหรือว่าผิด นะครับ ณัฐวุฒิคุณพี่ณัฐวุฒิตำปีกลางนะครับโอ้โหเซียนนี่เซียนพริกตัวจริง มาเหอะแกบอกวัดได้เลย <laughs> แต่การ ที่ปรึกษาก็คือต้องเจอร้านที่ดีอ่ะ เทียนเกษตรเปิดมา50 กว่าปีถ้าไม่ดีพอก็ไม่รู้ว่าจะว่ายังไงใช่ไหมครับ ทำไมผมทำคลิปแล้วก็ทำไมถึงมาทำให้ชาวสวนพริกได้ฟังกันก็คือ เราไม่ได้เก่งตัวยาเลยเราเก่งการปลูกกันครับแต่เราไม่ได้เก่งตัวยานะ ผมก็เป็นลูกเกษตรกรผมถึงรู้ดีแต่ทำไมผมถึงแนะนำให้มาที่นี่ก็คือ ความจริงใจ ของผู้บริหารแล้วก็สินค้าที่ได้มาตรฐานนะครับ มีหลายแบรนด์ชั้นนำนะครับ ที่นี่คือโรงพยาบาลที่ดีที่สุดครับไม่มียาใดครับสำหรับหมอแล้วไม่มียาใดที่ว่าจำกัด อยู่ที่ว่ายาของบริษัทนั้นจะดีพอหรือเปล่านะครับในการใช้ตัวยา สำคัญนะครับที่ผมพูดอ้อมมาเนี่ยก็คืออย่าไปกลัวครับใครปลูกไม่ได้มาหาผมครับ ในความรู้สึกของผมแล้วผมอยากจะบอกว่า อันนี้ผมไม่อยากจะพูดไปแล้วมันนั่นไงคือถ้าผมอยากจะพูดนะ มันตบหน้าผมแรงก็ทำไม่ได้ แต่ผมพูดไม่ได้ไงคุณพ่อแม่ ถ้าผมพูดอย่างเงี้ยไปมันจะมีการโจมตีกันเกิดขึ้นเอ้ย ก็ไม่ได้นั่นหรอกแหมอะไรเงี้ยใช่ไหมครับแต่ถ้าผมพูดได้ผมจะพูดว่ามาตบหน้าผมแรงๆหน่อยถ้าคุณทำไม่ได้ แต่ผมพูดไม่ได้ไงพ่อแม่ผมก็เลยต้องเก็บไว้ในใจ ใช่ไหมครับ เหมือนก็พูดอะฝักใหญ่ได้ยังไงเนี่ย ผมก็จะพูดอีกนะ ถ้าเอาตัวนี้ไปฉีดเนี่ยถ้ามันไม่ใหญ่จริง ผมอยากให้ตบหน้าผมแรงๆเนี่ยแต่ผมก็พูดไม่ได้ไงแบบเนี้ยเดี๋ยวมันจะมีการโจมตีกันเกิดขึ้นเนาะวงการยาก็รู้ๆอยู่ แต่ผมพูดไม่ได้ไงแต่ผมก็มาเล่าให้ฟังว่าถ้าใจผมอยากจะพูดผมจะพูดยังไง นะครับ <laughs> หลายคนคงจะงงแต่ก็คงไม่ต้องงงครับใครที่ทำไม่ได้นะไม่เคยประสบความสำเร็จเลย มีแต่คนดูถูกมีแต่คนว่าเราทำไม่ได้ ต้องจบเกษตรมาเหรอที่ถึงจะปลูกได้อะ ตั้งคำถามให้กับตัวเองครับ ไม่จำเป็นที่จะต้องจบเกษตรมาครับ ผมเห็นเยอะนะ คนที่จบเกษตรมาแล้วไปเปิดร้านขายยามันเยอะใช่ไหมพ่อแม่เราต้องมองนี้ให้ออก นะครับ แต่คนที่จบมาเขาทำจริงจังก็มีเยอะ เราจะไปคุยภาษาพืชก็รู้เรื่องเลย ถ้าคนที่จบมาจริงแล้วก็เขาปลูกอยู่ เจอบ่อย นะ <laughs> ครับสุดท้ายก็ ใช้ตัวไหนดีล่ะเห็นไหมครับ คนเราจะไปอวดเก่งเยอะอวดเก่งเยอะมากก็ไม่ดีเขาหมั่นไส้เอาพ่อแม่ แต่เราเก็บไว้มาเอามาแชร์เป็นความรู้ให้กับคนที่ไม่เคยรู้นะครับ เขาซื้อยาไปก็ฉีกฉลากออกเลยนะคุณพ่อแม่เขาไม่เห็นหรอกแล้วเขาจะบอกว่าใช้อันนี้แหละใช้นี้แหละ <laughs> อันนี้เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับที่พ่อแม่ มือใหม่ทุกท่านครับ ฟังผมไว้เป็นแนวทางครับ เซียนจริงอ่ะมีเยอะ เซียนปลอมก็มีมากมาย แต่เราจะทำยังไงที่จะปลูกให้มันสำเร็จก็คือ1สายพันธุกรรมมองการตลาดให้ออกว่าฤดูเนี้ยอะไรที่มันฮิต ฮิตแล้วอย่าไปตามเขาเยอะครับ เหมือนข้าวโพดอะครับปลูกครับเอาเลยเต็มที่ ฝักใหญ่ไม่ใหญ่ใช่ไหม คือยังไงอะ ยาหนอนฉีดกันเข้าไปอะ 4-5-6 รอบมันเป็นไม่ได้อะนะครับ แล้วก็แห่กันปลูก แล้วเป็นไงครับ แจกฟรีครับท่าน <laughs> เห็นไหมครับ ใครเกษตรกรท่านไหนที่เอาไปปลูกในช่วงวันนั้นนะครับในการใช้ผลิตภัณฑ์จากการแนะนำไปเขาลดต้นทุนในการเจ็บตัวได้เยอะครับคุณพ่อแม่ นะครับ อ่ะมาเป็นความรู้ดีๆเนาะ การสื่อออนไลน์เดี๋ยวนี้มัน มีให้เราสัมผัสได้เยอะขึ้นนะครับ ส่วนมากผมก็เจอ ผมก็เจอของจริงน้อยนะ ถ้าผมพูดแล้วอะ แต่ผมพูดไม่ได้ไงครับเดี๋ยวจะเป็นการโจมตีกันถ้าผมพูดก็ ผมก็จะพูดไงว่าเจอน้อย นะ <laughs> ครับพ่อแม่อะเรียนรู้ด้วยกันครับในสารทำเกษตร ไม่ว่าจะเป็นปลูกพืชชนิดใดใครที่ทำอะไรไม่ได้ลองเข้ามาพูดคุยนะครับ เราจะได้ผลผลิตที่ดี ในสิ่งที่เราไม่เคยสัมผัส ความจริงใจที่นี่มีให้ความรู้ที่นี่มีให้ครับโรงเรียนที่ดีที่สุดสำหรับผมลูกชาวนา นะครับผมสัมผัสมากับทุก โรงเรียนแล้วนะครับ ไม่ต้องจบสูงคุณก็เป็นหนึ่งได้ครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอคลิปนี้เป็น สร้างแรงบันดาลใจให้กับพี่น้องเกษตรกรที่ปลูกพริกมือใหม่ที่ไม่เคยสำเร็จน้อยนะครับ ต้องรู้ตลาดด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ อย่าลืมนะครับ สนใจสินค้าหรืออยากสอบถามเพิ่มเติมหลังจากการ ที่จบคลิปนี้ไปก็สามารถแอดไปที่เพจ Facebook ของบริษัทในเกษตรได้ครับ หรือสอบถามกับแดนอีสาน 083 001 7200 ครับ สำหรับคลิปนี้ครับผมขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับสวัสดีครับผม